ผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ Roblox เหมือนเดิมวันนี้เรามาเล่นกับต้นกล้าเอาเฮ้ยทำไมต้นกล้าเองไม่มีแขนน่ะ
ไม่รู้เมื่อกี้เล่นไป10 รอบแล้วมันไม่มีแขนเลยอ่ะ
ทำไมเองไม่มีแขนช่างมันมา เข้ามาในนี้กันเดี๋ยววันนี้พวกเราจะไปฆ่าบอสด้วย เย้ปุ๊บผมไปฟาร์มมาได้ดาบไอ้ที่มันคล้ายๆเรนโกคุหรือ Blox Fruits มาท่านผู้ชม
ฮีโร่ฮีโร่ มาแล้ว
อู้ เฮ้ยอ๋อ
ฮีโร่ฮีโร่
อู้
อาทิ ลูกโป่งหมาฝรั่ง
What the fuck เอ็มคือลูกโป่งหมักฝรั่งโอเคเดี๋ยวเรามาซื้อไอ้ลูฟัส
โอ้ยที่2 นาที
22เหรอ
ไอ้ครับ17แล้วเนี่ย
เฮ้ยนี่เราจะเป็นลูฟี่แล้วเฮ้ย อะไรมา ไปเข้าเราจะไปฆ่าบอสกันทุกคน
โอ้ได้เวลาฮีโร่ฮีโร่
เฮ้ยทำไมมันเหมือนกราฟิกสวยขึ้น
มาเลยไอ้ตัวเนี้ยอยากได้อยากได้
ใช่อยากได้จริง
ถ้าไม่ได้
โคจูอะไร
อยู่
เฮ้ยนี่ไง
กระโดดขึ้นไป
จะเริ่มแล้วแป๊บนึงขอสุ่มหน่อย ว้า
เลย
ดาบเดิมๆเอานี้แล้วกันอู้ไก่ ดาบไก่
ถ้ามันสุ่มได้ตัวนี้เนี่ย สุ่มได้นะ
จริงเหรอ
มันมีโอกาสได้อยู่อ่ะแล้วเขาก็ได้มาจริงด้วย
อยู่นะ
อยู่ในอีกโทรศัพท์หนึ่ง
อ๋อ โอเค ตายแล้ว2 1โอเคมา นี่ ตอนนี้เราเป็นลูฟี่แล้ว เย้
โอ้
หืม
เอ็งได้ยินข้าใช่ไหม
ได้ยิน
เอ็งต้องกด skill แรกเว้ย skill แรกมันเป็นการต่อยออกไปอ่ะ
รู้ แต่อย่างแรงด้วย
โอ้ยหนอ เชียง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 ช
ว้า ใช้ไม่ทัน
อยู่ เอ้ย
อู้ อู้อู้
ลอง ตีทันอยู่ตีทันอยู่
ว้า
ผนังกระจก
เมื่อกี้มองไม่เห็น
ใช้ผนังกระจก
ยิง ปุ๊บ เกมมีปัญหา
ไม่เอา
ลุก
มันจะเพื่อนทำไมเนี่ย อะเกือบ
หัว ว้า
ขยายแขนอู้
ว้า
สองชีวิต
โอ้ยเราเหลือหนึ่งชีวิตโอ้ยโอ้ว้า เฮือตาย ยิงปุ๊บ
ไม่มี โอ้ข้าจะเอาชัยชนะไปฝากเองให้ได้
เย้มันเหลือครึ่งหลอดแล้ว
แม่
ระวังเออ
เอาละบอสปล่อยเลยขนาดกระจก
ผนังกระจก
แต่
ผนังกระจอก
เวลาอาทิ
ผนังกระจอกเหรอ ตาย
เวลานี้ข้าใช้ไม่ค่อยได้ เปิดอันนี้
อุ้ย Legendary รู้สึกเหมือนว่ามันหินอยู่ตรงนี้ What the fuck โอ้
อะไรดาบนี้วะ
โหมีแต่แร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  โอ้ยได้ดาบไก่อีกแล้วเราอยู่เนี่ยเราได้แต่ดาบไก่เลย
หันมาก่อน
และ ฝาแฝด ตรงกลางโอ้มันไม่ใช่ตรงกลาง อันสุดท้ายอะขออันดีๆไม่มีอันดีๆ common
เอา
เอาไปมุ่งไว้ตึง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 ปุ๊บ อะไรอะไรเป็นกับ
มาดูแขนข้าก่อน
เอ็งไม่มีแขน
ข้ากลายเป็นแชงคูด
เชียงคูดเฮ้ย เอ็งเป็น Titan Cameraman เปล่า
อืม เสียว ว้าว ว้าว
เป็น leaderboard โอเค มา อยู่ประมาณครึ่งนาที20 วิ
ลูฟี่ข้าเลเวล2แล้วอม
ตอนนี้เราเลเวล1นี่ใช้อะไรลูฟี่เหรอ
อือฮะ
อ๋อ
ออกไปนี่คือที่ของไททันคาเมล่าแมน
เฮ้ยนี่ที่ Titan TV Man Titan TV Man เก่งสุด
เอา
โอเค
เฮ้ยอยากกลับขึ้นไปอ่ะ
เย่ไม่อยากกูกูกู เย่ โอ้ ว้า
เอเอเอโซ ซอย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 
ปุ้ม ปุ้มอู้ โดนศูนย์กลาง Titan Cameraman เลย เอ็งทำอะไรบริการอะ
ถ้าบินได้ skill สองเป็นการบิน
อ๋ออ๋อ ลูกโป่งกำกำบอลลูนนะ <laughs> โอเค ตอนนี้พวกเราทำได้ดี แต่อย่าเล่นใกล้มากเกินไป
ก็จะกด skill
อ้าวเฮ้ยบอลไปนู่นเลยเหรอ บอลไปไหนอะ
ไม่รู้
โอ้ว้า ปัว
เมื่อไหร่มันจะขึ้นพื้นวะ
เมื่อไหร่มัน จะนอน เอ้ยนี่ไง มันเหมือน Titan Cameraman เลย ไม่ มันเหมือน Titan TV Man ผสม Titan Cameraman อะ ดาบสีฟ้า อุ๊ย กระโดด ปุ๊บ โอเค
ซุปเปอร์จัมป์
แล้วเหลือ4ชีวิต
ถ้ามันกระทืบพื้นรัวๆนั่นแหละ ลูกโป่งหมากฝรั่ง
เฮ้ย
นี่
เรากระโดดทันโอ้ย
คิวเนี่ยมีประโยชน์นะมึง
เหลือ3 ชีวิต
skill ลูกโป่งหมากฝรั่งเนี่ยมีประโยชน์
อุ้ย
โอ้ข้าเหลือประมาณสัก4ชีวิต
เราเหลือ3เฮ้ยแต่ก็ดีนะเหลือตั้งเยอะโอ้ยเหลือ2ละ
เอาอีกแล้วเหรอ
ปึ๊บ โอเคว้า อีกแล้ว
สูตรพลัง
What the
โอ้ ใจ เฮเฮยาซอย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 
โอ้ ย ตายอีกแล้ว
ซอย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  ซอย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  อีซื้อดีนายเกตา
อุ้ยใกล้แล้วใกล้แล้ว เดี๋ยวมันจะใช้พลังดึงดูดอะไรก็ไม่รู้ของมันน่ะ คอยดู
ขอกินก่อนก็แล้วกัน
มันจะใช้พลังดึงดูด ปูมแล้วเอา what the fuck
ไม่เอา
เอ็งยังไม่มีแขนอยู่ดี เอ้ยเอ็งเหมือน Titan Cameraman ระหว่างใส่ไอ ใบเลื่อยอะ สุ่ม ขอดีๆโอ้ Midnight เหรอ ก็ดีอยู่นะ Midnight อะ
ดาบเวลดาบเวล
เฮ้ยเฮ้ยได้ดาบ Midnight
คาตานะกระหายเลือด เอ้ยได้คาตานะกระหายเลือดดิโอม
อันนั้น ก็ดาบเรนโกคุของเราไง
เนี่ยคาตา นะ
เอ้ยพวกเราใช้ดาบเดียวกัน
ข้าคือไททันมันล่าเมนบัตซอ
เย้ เฮ้ยมันเหมือนถ้า Titan Speakerman มีดาบอะ มันจะเป็นอย่างนี้เลย เพราะว่า Titan Speakerman ชอบใช้มีด ถ้ามีดาบก็ยิ่งดี แล้วทำไม
มีควันอะไรออกมาด้วย
มันเป็นเหมือนเรนโกคุ เหมือนดาบเรนโกคุใน Blox Fruits อะ
วันนี้นะครับเราจะมาฆ่าบอสให้ได้ แต่ทำไมเวลาเราจะฆ่าบอสได้ว่าโอม
ใช่ ไม่รู้อะ ดู อันนี้
จริงอ่ะ
เป็นตาสุดท้ายแล้ว ฆ่าไม่ได้ก็คือฆ่าไม่ได้จบ ว้า
เอ้ยดาบเหมือนกันอย่างที่ ทำดีก่อนเร็ว
ใครได้ ว้าว
ต่อยด้วยต่อยด้วยต่อย ต่อยด้วยต่อยด้วย ดีดีทำทำทำ ดีดี
เอ็งมีทุก skill แล้วเหรอ
เออฮะทำไม
เอ็งเติมเหรอ
ค่าเลเวล2เอง
นั่นแหละ ทำไมเอ็งมีทุก skill
ตอนเลเวลแรกมันจะให้มาทุก skill ก็มาปาปา โต
ว้า
โอ้
เหลือ3ชีวิต โคตรเร็วเลย
ถ้าเหลือ5ชีวิต
โห ตั้งใจเล่น
ตี
น้องตั้งใจเล่นมากเลยนะเนี่ย
ขอบินก่อน เอาโบยบิน รอดเหลือ4ชีวิต
เราเหลือ2ชีวิต
โอ้ no อย่าเพิ่งไปนะเพื่อนเพื่อนรักอย่าเพิ่งไป
เฮ้ยพอเราถึงครึ่งหลอดแล้ว เราต้องทำไม่ได้
เพื่อนรักนะอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไกลจากข้า
ปุ๊บ
ไอ้เพื่อนรักเอ้ย โต ขอบินหน่อยขอโบยบิน
ปู
โบย
หายตัว ลูกบอลหายตัว ปุ้มอุ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว
สี่ชีวิต
ปึ๊บ ใกล้แล้ว
ข้าเหลือสี่ชีวิตเองโอม
อุ้ย
โคตรใจเล่นอ่ะ
ปึ๊บ
อย่าด้วย
ไกลแล้วเว้ยโอ้
ขอก่อนโอ้โห
my god อะไรเนี่ย
โคตรเกลียด skill นี้เลย
ว่ามันใช้ skill สมองบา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 ของมันโอ้ my god
โอ้ย
what the
มันโคตรรัวเลยอ่ะไม่เชื่อ
อุ้ย แล้วเหลือหนึ่งชีวิตต้นกล้าแล้วเกือบตายแล้ว what the fuck เราทำอะไรของเราเนี่ยว้า
โอ้ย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 
เราตาย
โอ้ย ไม่ตาย
อุ้ย เมื่อกี้เราตายแล้วเมื่อกี้เรา อุ้ย ใครตายแล้ว ทำดีๆ ทำดีๆโอ้ my god บอลคูณ 2 damage เหรอ
ทุกคนความเสียหายคูณสอง
เอ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เออ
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 เฮ้ยเฮ้ย
เออ เออ
โอ้ เกือบชนะแล้ว จบคลิปแค่นี้แล้วมั้งเนี่ย จบคลิปแค่นี้แล้ว พอได้เรียนรู้ว่า บอลมันโคตรโหดเลย ไปนะท่านผู้ชม บ๊ายบาย